เดี๋ยวเรามาดูแอคชั่นกัน TwinMaster นะ ชุดนี้ได้ สอง ตัว กิกาเบตกับ Skeleton King ร้อยเจ็ดสิบ บาท มาเริ่มกันที่กิกาเบตนะ เวลาปล่อยจะจมน้ำนะครับ มาดูแอคชั่นกัน ตีน้ำเสียงดังเลย ต่อด้วย Skeleton King ตัวนี้รู้สึกจะเล็กกว่านะ เวลาปล่อยจมน้ำเหมือนกันครับ โอ้ เตะน้ำเสียงดังครับ ผมรู้สึกว่า Skeleton King เนี่ย เตะน้ำดังกว่ากิกาเบตนะ จากน้านิคอาร์มันโดนะ แพ็คนี้ได้ สอง ตัว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ งานคุณภาพ นิคอาร์มันโด ชื่อนี้เสียไม่ได้ พิกัดด้านล่างครับ